ฮัลโหลครับ
ครับผม
พี่ชาติชายหรือเปล่าครับ
ครับผม
ครับจากการไฟฟ้าอ่าเมืองนครราชสีมาครับติดต่อเรื่องเข้าไปเปลี่ยนมิเตอร์ไฟครับวันเสาร์นี้ครับวันเสาร์นี้มีใครอยู่บ้านไหมครับ
ครับ จะเปลี่ยนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคุณพี่
เปลี่ยนเปลี่ยนมิเตอร์ไฟ
ครับผมเป็นอ่าดิจิตอลครับขนาดสิบห้าแอมป์ครับเปลี่ยนฟรีไม่เสียเงินครับ
วัน โอ้
อ่า
วันวันเสาร์เนาะ
ใช่ครับ
วันเสาร์อยู่ครับอยู่
ครับก็บ้านเลขที่ที่มีการได้รับสิทธิ์นะครับก็คือห้าสองห้าทับหนึ่งสี่หนึ่งหมู่สี่นะครับ
ครับถูกต้องครับ
ที่หนองบัวศาลานะครับ
ครับ
การจ่ายค่าไฟคุณพี่จ่ายผ่าน แอปการไฟฟ้าหรือว่าเซเว่นอีเลฟเว่นครับ
แอปไฟฟ้าครับ
อ๋อตรงนี้คุณพี่ก็มีบิลเนาะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะให้แจ้งสิทธิ์นะครับ โดยการแจ้งบิลค่าไฟเข้ามาให้เจ้าหน้าที่เนาะที่ไลน์ของการไฟฟ้าแล้วก็ในเรื่องของการเบิกรับมิเตอร์เนี่ยจะได้เงินคืนนะครับก็คือหม้อเก่าอ่ะพี่จะได้เงินคืนหม้อละไม่เกินห้าพันบาทหากไม่เคยชำรุดนะครับ
ครับ ครับ
ใช่ส่วนเรื่องอ่าโครงการอ่าใช้ไฟฟรีเดือนละห้าร้อยบาทสามเดือนเนี่ยเดี๋ยวถ้าตรงนี้ถ้ามีการอ่าเบิกรับมิเตอร์เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะทำเรื่องอ่าค่าไฟฟรีให้นะครับก็จะได้รับในการใช้ไฟฟรีตั้งแต่เดือนอ่ามกราคมปีหน้าเป็นต้นไปนะครับสามเดือนแรกนะครับได้ครับ
ครับ
ได้ครับ เดี๋ยวรบกวนคุณพี่เนาะคุณพี่มีไลน์ไหมครับโทษนะครับรบกวนส่งบิลค่าไฟมาให้เจ้าหน้าที่หน่อยครับได้ครับ
มี เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทราบว่าบิลค่าไฟไอ้ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ผมเอาเอาทิ้งไปแล้วมั้ง เพราะว่าผม
อ๋อ
จ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยผมผมจะเอาเอาทิ้งไปเลย
อ๋อครับคุณพี่ไม่ใช่บิลค่าไฟหรือว่าบิลที่คุณพี่ชำระครับเช่นสลิปอย่างเงี้ยครับที่มีหมายเลขผู้ใช้ไฟเป็นสองหลัก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องถามแฟนนะเพราะว่าแฟนเป็นคนเป็นคนจ่าย
ใช่ครับ อ๋อแต่ว่าสลิปตัวนั้นคือทิ้งไปแล้วใช่ไหมครับ
อ่าสลิปตัวนั้นผมเอาทิ้งไปแล้วแหละผมค้นดูแล้วไม่ไม่เจอ
อ๋อ
แต่ว่า
งั้นเดี๋ยวคุณพี่ให้ใช่ครับให้คุณแฟนส่งมาให้คุณพี่ในไลน์หรือว่าในไหนก็ได้เนาะเสร็จแล้วเดี๋ยวเจ้าที่โทรกลับประมาณเก้าโมงครึ่งก็ได้ครับหรือว่าสิบโมงเนาะ
อ่า ครับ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 
นะครับ ได้ได้ครับเพราะว่าจะได้เอาบิลค่าไฟไปเบิกมิเตอร์ฟรีให้ครับพี่
ครับผม
ได้ครับ
อ่าขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่รบกวนด้วยครับพี่ครับ
ครับผมครับ
เลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะจะขอสอบถามค่ะว่าพอดีมีเจ้าหน้าที่จากไฟฟ้าติดต่อมาว่าจะมีการเปลี่ยนหม้อเป็นหม้อดิจิตอลอะไรนะคะเราจะได้รับค่าประกันหม้อคืน ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องจริงหรือ <laughs> เพราะตอนนี้คือกลัวมิจฉาชีพนะคะ
เออเป็นมิจฉาชีพค่ะพี่ถ้าไฟฟ้าไปเปลี่ยนเนาะจะไม่ได้แจ้งผู้ใช้ไฟนะคะเขาจะเปลี่ยนให้เลยเนาะ
อ๋อ เพราะว่าเมื่อกี้อะค่ะเพิ่งติดต่อมาเมื่อกี้เองเขาบอกว่าให้ทางเราเขาให้ให้ให้ไลน์มาแล้วให้เรา add ไลน์เสร็จแล้วเขาบอกว่าวันเสาร์นี้จะมาเปลี่ยนหม้อจากหม้อปกติเนี่ยให้เป็นหม้อดิจิตอลแล้วก็ให้เราน่ะส่งสลิปการจ่ายเงินของเอ่อที่ผ่านมาไปให้เขาแล้ววันเสาร์เขาจะมาเปลี่ยนหม้อให้แล้วก็จะได้ทำเรื่องคืนเงินให้เอ่ออยู่ใน rate ไม่เกินห้าพันว่างั้น
อืมไม่มีอะค่ะพี่ของการไฟ้ฟ้า
โอ โอเคโอเคเนาะเพราะว่าพี่ก็เหมือนเคยฟังข่าวน่ะว่ามันมีลักษณะแบบนี้พี่ก็เลยกลัวพี่เลยมาโทรมาเช็คก่อน
ค่ะ
สรุปก็คือไม่ใช่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะอุ้ยเกือบพลาดไปแล้วเนี่ยเพราะว่ามันให้เราส่งสลิปที่เราใบเสร็จที่เราจ่ายเงินนะคะไปให้มันมันให้เรา add ไลน์
ค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ